สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่ Channel Everyday Witch Tarot โดย บีเองค่ะ วันนี้นะคะ บีก็จะมารีวิวไพ่ที่มีชื่อว่า Traditional Manga Tarot นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เหมือนจะว่าจะมีเวอร์ชันหนึ่งไปเมื่อนานๆนานๆมาแล้วนะคะสำหรับสำรับนี้นะคะ บีก็ได้มาจากที่ เอเชียบุ๊กนะคะ ราคาด้านหลังอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ แต่เหมือนกับว่าได้ส่วนลดมาด้วยนะ น่าจะไม่ใช่ราคานี้ค่ะ ระยะเวลาการรอก็ประมาณ สาม เดือนนิดๆค่ะสำหรับสำรับนี้ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับสำรับนี้นะคะ ก็ยังเป็นของค่าย Rose Cabrio อยู่ดีนะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า สำรับเนี้ยก็ได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ก็เลยเลือกที่จะมารีวิวในวันเกิดเลยนะคะ เพื่อเป็นหลักฐาน ฉลองวันเกิด เดี๋ยวนี้เราไม่ฉลองด้วยการเป่าเค้กนะคะ เราฉลองด้วยการ แกะไพ่ <laughs> โอเคค่ะ บีก็จะแกะออกมานะคะ ลักษณะก็จะเหมือนสำรับอื่นๆนะคะ ถ้าเทียบกับ in between เนาะ อ่ะ อันนี้พอดีมี in between น้องเหมือนจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ เล็กกว่านิดนึง อ่ะ นี่ประมาณนี้ จึ้งหนึ่งนะคะ โอเค ถ้าเทียบกันนะ แล้วก็ขนาดนะคะ ขนาดก็เล็กกว่านิดนึงนะคะ เล็กกว่านิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดสายมังงะหรือสายการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ ดูล่าสุดคือ ซากุระมือปราบไพ่ทาโร่นะคะ เพราะว่าบังเอิญไปเห็นเพจหนึ่งที่มีแบบนานๆมาแล้วนะ นาน อันนี้คือเรื่องนานมากๆแล้วนะคะ ว่า คุยในเรื่องของไพ่ซากุระนะคะ ก็เลยชอบสนใจ โอ้ กลิ่น กลิ่นไพ่ใหม่มัน ช่างเยียวยาจิตใจมากๆเลยนะคะ จะเล็กกว่าสำรับทั่วไปนิดนึง ถ้าเกิดเอามือมา มานะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนเราจะดูไพ่นะคะ เราก็ มาดูหนังสือเขานิดนึง หนังสือก็เป็นไกด์บุ๊กเล่มน้อยๆนะคะ ก็จะมี The Reading Holding a Square Space นะคะ แล้วก็การถามคำถาม การวางไพ่ค่ะ เขาก็บอกว่าตำแหน่งที่หนึ่งหมายถึงคำถาม แล้วก็ตำแหน่งที่สองหมายถึง what come between the two นะคะ ระหว่างสองอย่างที่จะเข้ามา แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นในเรื่องของคนอื่นนะคะ หรือว่า คนอื่นที่มีความสัมพันธ์กับเราอะค่ะ ความสัมพันธ์กับคนอื่น การ์ดนะคะ ก็มี ไม้เท้า ถ้วย ดาบ เหรียญ ไม้เท้าก็ passion energy พลังงานนะคะ คัพก็พวก emotion อารมณ์ ความรู้สึกนะคะ แล้วก็เป็น Sword ดาบก็เป็นพวก lesson บทเรียนหรือว่าการสื่อสาร Pentacle ก็เป็นเงินนะคะ ชัดเจนมาก อันนี้ก็ The Fool นะคะ หมายถึง beginning of the journey นะคะ The Magician นะคะ ประมาณนี้ มาดูไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ <coughs> ใบแรกของไพ่นะคะ ก็จะเป็น Traditional Manga Tarot นะคะ จะเป็น โอ้โห หลังไพ่สวยมากค่ะ กระดาษ กระดาษจะเป็นกระดาษยืดหยุ่นนะคะ ไม่ได้หนาไม่ได้บาง กระดาษดีมากๆ กระดาษสวย โอเคค่ะ เรามาดูที่ไพ่ใบแรกกันค่ะ คือ The Fool ค่ะ แล้วกันนะ เห็นไหมเอ่ย ชึบ โอเค โอเคค่ะ พอดีไม่แน่ใจว่าเห็นกล้องไหม The Fool นะคะ หลังไพ่ The Fool เป็นอย่างนี้ค่ะ ต่อมา The Magician นะคะ สวยมากๆเลย สาม The High Priestess นะคะ ตรงนี้เราสังเกตดูนะคะ ยังมี B and J แล้วก็เป็นเสา เสาดำนะคะ แล้วก็เสาขาวอยู่ ก็ยังมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ยังอิง Rider Waite อยู่นะคะ คือสำหรับว่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่ถามว่าจะใช้ไพ่ใบนี้ได้ไหม บีมองว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ สังเกตจากอะไร สังเกตจากตัว The Magician นะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนน่ะ The Magician ของ Rider Waite ก็ยังมี Infinity นะคะ แสดงถึงความรู้ที่ไม่จบสิ้น หรือว่าเป็นนักสื่อสารในส่วนของไพ่ The High Priestess ตัวนี้ค่ะ ก็ยังมีความเป็นขาวดำ แล้วก็มีความเป็นพระจันทร์ พระจันทร์ก็ใน Rider Waite ของตัวนี้ก็จะหมายถึงความอ่อนไหว อารมณ์สองขั้วใช่ไหมคะ ก็ยังอิงกันได้อยู่นะ สำหรับคนที่อยากจะมองว่าอันเนี้ยมือใหม่ใช้ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ The Empress นะคะ ราชินี ก็ยังมีสัญลักษณ์บางอย่างที่แสดงเพศแม่ หรือแสดงความอบอุ่นนะ หรือว่าอ้างอิง Rider Waite ค่ะ อ่านได้เลยนะคะ The Emperor นะคะ อ้างอิงมากๆ อันนี้ไม่งงเลย The Hierophant นะคะ รู้สึกหลงรักหลังไพ่จังเลย หลังไพ่สวยมาก The Lover ค่ะ The Lover สังเกตดีๆ นี่ยังมีงูอยู่เลยนะ ถ้า ถ้า ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ก็ยังมีความอ้างอิง Rider Waite นะคะ The Chariot ค่ะ The Chariot Strength นะคะ Strength Strength น่ารักมากเลยอ่ะ เห็นไหมยังมี Infinity อยู่เลย The Hermit ค่ะ The Wheel ค่ะ กงล้อโชคชะตายังมีสัญลักษณ์อยู่นะ ถ้าเราสังเกตดีๆก็ อิงไรเดอร์เวทชัดๆเลย ไม่งงเลยนะคะ Justice สวยมากเลยนะ Justice Hangman Death ค่ะ ไพ่ Death Temperance นะคะ การหมุนเวียนเปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ยังเหมือน Rider Waite Devil ค่ะ กิเลสตัณหา สัญลักษณ์ก็ได้อ่านได้อ่านชัดเจน ไม่น่ากังวลเลย The Tower ค่ะ The Star ค่ะ The Moon สังเกตไหม The Moon ก็ยังมีความเป็นแบบสองแง่สองง่าม ยังมีสัญลักษณ์กุ้ง ยังมีสัญลักษณ์ สุนัขอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็อ่านได้อิงสัญลักษณ์ แล้วก็ซื้อหนังสือของไพ่ยิปซีไพ่ทารอตทั่วไปอ่านได้เลย The Sun นะคะ ยังมีในเรื่องของสัญลักษณ์ดวงดอกทานตะวันเด็กตรงนี้ดอกดวงอาทิตย์นะคะ Judgment ค่ะ The World เดี๋ยวเราจะไปเร็วๆแล้วนะคะ Ace of Cups สองถ้วยค่ะ สามถ้วย สี่ถ้วยค่ะ ห้าถ้วย หกถ้วย เจ็ดถ้วย แปดถ้วย เก้าถ้วย สิบถ้วย เด็กถ้วยค่ะ อัศวินถ้วย ราชินีถ้วย สวยมาก ราชินีถ้วยก็คือไพ่ด้านหน้านั่นเองนะคะ สวยมากๆ King of Cups นะคะ Ace of Pentacles สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ สิบเหรียญ สิบเอ็ดเหรียญ เอ้ย ไม่ใช่สิบเอ็ดเหรียญ <laughs> แม่บอก เด็กเหรียญค่ะ อันนี้เป็นมุกเฉยๆนะ ดึกแล้วก็เริ่มมึนๆ อัศวินเหรียญ <laughs> โกะมากอ่ะ ขอโทษนะทุกคนที่ดูสะดุดกันเลยทีเดียว ราชินีเหรียญ คิงเหรียญ หนึ่งไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้า สามไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้า อันนี้เหมือนแบบออกแนวแบบเด็กตีกันอะ หกไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า แปดไม้เท้า เก้าไม้เท้า สิบไม้เท้า ไม่มีสิบเอ็ดนะคะ เด็กไม้เท้า <laughs> อัศวินไม้เท้าค่ะ ราชินีไม้เท้าสวยจังเลย ชอบจัง ราชาไม้เท้า สัญลักษณ์เนี้ยอยู่ในไพ่เพแกนด้วยนะคะ มันอาจจะอิงกันได้นะพวกอย่างเงี้ย หนึ่งดาบค่ะ สองดาบ สามดาบ สี่ดาบ เห็นไหมคะว่าในไพ่ไรเดอร์เวทนะคะ สี่ดาบก็จะเป็นภาวะหยุดชะงัก หยุดชะงันใช่ไหมคะ ชะงักงัน ภาวะหยุดนิ่งนะคะ ก็จะมีดาบอันนึงอยู่ข้างๆตัวอยู่ตรงเตียง อยู่ตรงที่นอน และอีกอันนึงก็อยู่ตรงแบบฝาผนัง อันนี้ก็ใกล้เคียงกันมากๆเลย ห้าดาบ หกดาบก็ใกล้เคียงกันเลยค่ะ พายเรือหนีแล้ว ไม่รับรู้อะไรแล้ว เจ็ดดาบนี่ลังเล อันนึงก็จะเอาไปและห้าอันนี้อันนึง ส่วนอีกสองอันก็เริ่มลังเล แปดดาบนี่ชัดเจนมากค่ะ ภาวะหยุดนิ่งไม่ไปไม่มา เหมือนไรเดอร์เวทเลย เก้านี่ก็เหมือน สรุปว่าเหมือนทุกอันเลยค่ะ <laughs> เก้าดาบ สิบดาบค่ะ เด็กดาบค่ะ อัศวินดาบค่ะ ราชินีดาบค่ะ King of Swords ราชาดาบเนาะ อันนี้ก็เป็นไพ่ปิดท้ายนะคะ สรุปแล้วนะคะ กระดาษไพ่ค่ะ จะคล้ายๆพวก Magic Tarot นะคะ คือไพ่มีความเงาแล้วก็มันนะคะ ประมาณนี้เด้งได้อยู่ แล้วก็เล็กกว่าสำรับอื่นไปนิดนึงนะคะ จะเล็กกว่าสำรับอื่นนิดนึง แต่รวมๆแล้วสวยด้านข้างนะคะ การกรีดนะ โอเค กรีดก็ง่ายค่ะ ฟึบเลย นี่นะคะ ก็ขอจบการรีวิวไพ่ มังงะ Traditional Tarot เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้นะคะ เราจะมีการเล่น Pick a Card แล้วก็รีวิวไพ่น่ารักน่ารักอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ